สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้จะพาทุกคนมาดูวิธีการจ่ายเงินกู้กยศนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังค่ะ ให้เรานะคะเข้าแอปเป๋าตังนะคะ บนมือถือของเราเนาะ จากนั้นนะคะก็ใส่รหัสพินหกหลักเข้าไปค่ะที่เราได้ตั้งไว้นะคะ ก็จะเข้ามาหน้านี้นะคะ เป็นหน้าเป๋าตังนะคะ ให้ทุกคนนะคะมาดูที่ด้านล่างนะคะ ก็จะมีคำว่าบริการนะคะ ตัวนี้เนาะบริการกดนะคะ กดเสร็จนะคะก็ให้มาดูตรงคำว่าเงินกู้กยศนะคะ ตัวที่สองตัวนี้นะคะ กดเข้าไปค่ะ เขาก็จะให้เรายอมรับนะคะ เราก็กดยอมรับ ทุกคนเขาก็จะแจ้งนะคะ ยอดเงินกู้คงเหลือนะคะ ตรงนี้เนาะ และก็ยอดเงินกู้ทั้งหมด ก็ตรงนี้นะคะ แสดงว่ารถต้องค้างจ่ายประมาณเท่านี้ แต่ว่าสำหรับรายการที่จะต้องจ่ายในครึ่งปีนี้นะคะ ก็จะเป็นเงินต้นนะคะ เท่านี้เนาะ แล้วก็ดอกเบี้ยสะสมนะคะ การชำระนะคะจะต้องชำระภายในวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกสี่ นะคะ ก็ยอดรวมทั้งหมดนะคะก็ สองพันห้าร้อยสิบสี่จุดสามเก้า นะคะ ก็คือเงินต้นบวกกับดอกเบี้ยนะคะ ได้เป็นตัวนี้นะคะ ยอดรวมนะ เราก็กดชำระนะคะ ค่ะ เขาก็จะพาเรามาหน้านี้นะคะ ก็จะมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรา เลขที่บัญชีเงินกู้นะคะ แล้วก็ยอดเรียกเก็บรวมนะคะ ให้เรากดนะคะคำว่าระบุเองนะคะ นี่นะคะก็ให้เราระบุจำนวนเงินอีกรอบนะคะ สองห้าหนึ่งสี่นะคะ โอเคนะคะ สองห้าหนึ่งสี่จุดสามเก้า เสร็จแล้วนะคะ ให้กดยืนยันนะคะ หลังจากที่เราพิมพ์จำนวนเงินไปแล้วเนาะ ทุกคนก็เช็คดูจำนวนเงินให้เรียบร้อยนะคะ ว่าถูกต้องไหมเนาะ จากนั้นก็ยืนยันการจ่ายบิลแถบสีน้ำเงินด้านล่างนะคะ กด ขั้นตอนนี้ให้ใส่รหัสพินหกหลักอีกรอบนะคะ โอเคนะคะ เขาก็บอกว่าสำเร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเราก็ได้จ่ายนะคะ เงินกู้กยศเรียบร้อยนะคะ เขาก็บอกว่าจ่ายบิลสำเร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เราสามารถบันทึกนะคะ หรือว่ากลับไปหน้าแรกได้เลยค่ะ ค่ะก็เรียบร้อยนะคะ การจ่ายเงินกยศผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ ก็เป็นอะไรที่ง่ายนะคะ เชื่อมต่อรวดเร็วนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะมีประโยชน์กับใครหลายคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Rose Travel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ